มาฮอดในเมืองตกแห้ง ไม่เป็นไรเพราะฉันสระผมผมยังไม่แห้ง ฉันไม่ซีเรียสหรอกเดี๋ยวค่อยเอารองเท้าไปล้างเอามันเลอะ มันก็จำเป็นแหละถ้ามืออื่นมาซื้อก็สิตกคือเก่า ซื้อให้เซลแล้วปะ จะได้จบจบ บ่ายสาม บรรยากาศในเมือง ออกลูกใหม่ๆลูกได้สองสามมื้อ หน้าหิมะหน้าหนานี่เขาเจ้าก็เอาลูกออกมาเลยเข็นรถเข็นออกมาเลยพี่น้องฝรั่งถ้าแม่นบ้านเฮานี่โอ้ยห่อแล้วห่ออีก อยู่นี่นี่ฝนตกแดดสิออกลูกน้อยๆออกลูกแล้วใหม่ๆเขาก็เอาออกมาเลย เขาให้มันถืออากาศ ไปซื้อแล้ว โอ้ย เหนื่อยค่ะ ชีวิตของอีเจ๊ ซื้อขิง ต้นหอม ผักชีแต่ไม่มีผักชีลาวนะ แล้วก็ได้มะเขือมาไว้ซุป กระเทียม ซอสพริก ซื้อขวดหน่อยซอสพริก พริกสดเอาไปไว้ตู้พุ่น พุ่น ซื้อมาไว้กินกับลูกสิ้น กับอ่า อยากกินไส้กรอกก็อยาก อยากกินอัน อันนั้นอันนี้ก็อยาก แต่มันยังไม่ได้มันเจ็บเหงือกได้มาแล้วค่ะกุ้ง เจ๊ซื้อแล้ว เจ๊ไม่เรื่องมากเจ๊ซื้อแล้วนะจ๊ะ แล้วเจ๊ก็ได้ไข่มาให้เธอด้วยนะ ได้แอปเปิลมางั้น แอปเปิลสีม่วงไร้เม็ด นี่ สองพวงเอาไปวางให้นางก่อน เจ๊ก็จะทำไข่ก่อน เออ เบิ่งเนี่ยเจ็บชิบหายเลย เอาแม่นยังจะขับรถอ้อมอีก ทำอะไรเธอ พอเห็นจอดแล้วเธอหนึ่ง ที่เห็นขี่รถอ้อมออกไปอีก ซื้อไข่ร้านแขก สามสิบฟองไข่ยังแพงอยู่เลยเนี่ย ถือหน่วยละสามโคนหน่วยละสิบบาทอยู่เลย เนี่ย ลูกละสิบบาทนะไข่นะ กิจวัตรประจำวันสองเถ่าว่ามีหยังดอกค่ะ โดยปกตินั่น วันพฤหัสกลับไปซื้อเขาอยู่แล้ว ถ้าไม่ได้ไปอบรมวันอังคารไม่ได้ก็จะซื้อผักซื้อไข่ซื้อผลไม้ มาแต่ร้านแขกเนาะ วันพฤหัสก็ไปซื้อร้าน ซูเปอร์มาร์เก็ต พ่อใหญ่กระจายแม่อยากไปหยังก็หยิบเอา นี่ไข่ซื้อมาให้หมู่บ้านเลย ต้องให้คนกินตัวนี้ให้หมดตัวนี้ของใหม่ เมื่อวานไปซื้ออยู่ปั๊มน้ำมันเด้ไข่ซุ่มนี่ เสร็จแล้วของเพิ่น เรียบร้อย เราอยู่ด้วยกัน ก็ใช้ในชีวิตแบบนี้แหละพี่น้องขยะมันหลายเกินแล้วนะเดี๋ยวจะเอาไปทิ้งอยู่ ฝนกระตกมาตามาเศร้าตกมันหันนี่มันแฉะก็บ่อยากไปเพราะไงว่าเจ้าสิลอยฝนเศร้าตกบ่เออว่าซั่น มันก็หาติว่าซั่น มันแฉะเนาะ อันนี้คุณชาย ของคุณชายซื้อทั้งนั้นทีนี้ อยากกินปลา เอามาให้เพิ่นต้มให้กิน เงินเพิ่นนั่นแหละ ก็มีห้องบ้านแล้วก็ออกมาแล้ว เห็ดเผาะก็เป็นงอยอยู่น้ำเพิ่น อันนี้ของเพิ่น เบคอนเบคอน ลูกชิ้น ให้เพิ่น อันนี้เครื่องปรุงอาหารฝรั่ง ยังไม่หมดนะคุณ ยังไม่หมดนะคุณ เรียกเป็นอย่างๆ อันนี้เอาไปไว้ห้องรับแขกก่อนผลไม้ องุ่นเขียวซื้ออยู่ร้านฝรั่งองุ่นม่วงซื้ออยู่ร้านแขก อันนี้นะ สาระแหน่ร้านแขกบ่มี ก็เลยได้ซื้อร้านฝรั่ง ถุงนี้ ขนมปังแข็ง กาแฟวันนี้จัดรายการยี่ห้อนี้จะแพงนะคะ ยี่ห้อนี้อยู่ที่เจ็ดสิบเก้าโคนมื้อนี้เขาจัดเหลืออยู่ห้าสิบโคน เขาให้ซื้อได้สามอัน คิดกุ้ง เนย เขาให้ซื้อได้สามกล่องก็เลยตุน เฮ็ดไปน้ำก็เก็บไปน้ำ ค่าใช้จ่ายอาหารมันไม่น้อยนี่ เดือนหนึ่งกับ ว่าหลายเป็นไรดอกไม่น้อยกระจายก็ที่ไม่น้อยอยากซื้อของไม่น้อยต่างหาก คนใหญ่ก็ถึงไม่น้อยเอามันก็บ่เบิดหลายอะนะ นมปังแข็งเพิ่น เพิ่นเปลี่ยนยี่ห้อใหม่ ยังมีตัวนี้อีก ขนมปังแบบ กระดาษ บางแบบกระดาษ อันนี้ก็กุ้ง อันนี้กุ้งฝรั่งอันเมื่อกี้เนี่ยกุ้งอะ กุ้งเอามาแต่ ประเทศอะไรบ่ได้เบิ่งอินเดียมั้ง เพราะว่าวันศุกร์เราจะดินเนอร์กันด้วยกุ้งจากขนมปัง อันนี้ก็ ผักไม่ใหญ่น้อย ขาดอะไรเลยคือแพนเค้กอาหารหลัก ของเธอ อันนี้ปีกไก่ จะเอามาทำกินกับข้าวต้มหรือข้าวสวยไม่รู้เพราะค่อยปวดแข้ว เสร็จแล้ว เมื่อเปิดดูเชลอุด พันนี้จะทอบอกแต่ฮอตเอ็นดี้นั่นแหละ อันนี้พัสดุมาดามน้อย เดี๋ยวค่อยดูนะเธอ